นี่ครับผมงวดที่แล้วครับผมเนาะ นี่ครับ683ครับผม เลขธูป803ครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะ งวดที่แล้วปู่ก็เห็นเขาครับผม694ครับผมเนาะ ออก594ครับผม ก็มีแฟนคลับทางช่องครับผมเนาะ กดเงินผ่านผมมาครับผมมาให้ปู่ครับผม คุณการ500บาท คุณมุลดี แพงผม500บาทครับผมเนาะนี่ครับผม ปู่ครับ
รับพรกันมาให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งก็ให้ลาภเด้อ
ครับท่านผู้ชม เดี๋ยว รับพรนำกันเนาะค่ะเนาะ
อภิวาทนาสีลิส นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สา
เทวดาคุ้มครองให้สุขให้มาน
ลมแห้งครับผม
ขอให้ศักดิ์สิทธิ์ก็ยังก็ได้
สี่เพิ่นรับพรไปนำกัน รับโชคไปนำกันแล้วเนาะ
เป็นจังได
เป็นได้ค่ะงวดนี้
เป็นเด้ปู่ครับผมนี่คักแต่ครับผมปู่
คักแล้ว
ครับผม
เพราะว่ามั่นใจเนาะ มันเพราะว่าเลขธูปกับเลขอันนั้นเฮามันตรงกัน
ครับผม
แล้วก็เลขวิ่งมันก็ตรง
ที่วิ่งก็ตรงกันเนาะปู่เนาะ
มันได้
ครับผม
คือเขาทั้งสามตรงกันทั้งสามอย่าง
มันก็มั่นใจหลายเติบแล้ว ครับ ปีนี้ก็ได้ว่า
ครับผม
ญาติโยมก็คงสิโชคสิมาหลายคนอยู่ดอก คำว่าอนาคต
แม่นอยู่ครับผม
ก็บ่ได้เด้
ครับผม
พวกขี่รถมาเอาอยู่นี่บอกเลยแท้สามตัวก็เขียนใส่ต้นเสาหั่นไว้ให้เบิดหั่นน่ะ
ครับผม
ก็ยังไปก็ไปซื้อบ่ได้เพราะว่า
อ๋อ
แบ่งครึ่ง
ครับผม
<laughs>
คนละเครื่องปู่ครับผม
คนละครึ่ง
คนละเครื่อง
คนละครึ่งก็เอาไปยังวะ บอกเขาเจ้าว่า เขาเจ้าก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกบ่ออกเนาะ ก็บ่ตีเขาเจ้า
แม่นครับผม
เขาเจ้าก็บ่แม่นนั่นล่ะ ซื้อ 10 บาท 20 บาทก็แล้ว
ครับผมปู่ ปู่เคยจะสร้างมันข้างบ่ปู่ครับผม
โอ้ย สร้างหอระฆังนี่แหละ ได้สร้างคักละบาดนี่ ช่วยนี่เด้อ
<laughs>
ปู่ว่าได้สร้าง
แม่นครับผม
ไปโชคไปมานก็ช่วย แล้วหัวนี่สิลงเลย
ครับผม
ครับผมปู่
หัวสิลงมือเลย
โอ้ แล้วหัวนี่ปู่สิเริ่ม
เนี่ย สร้างนี่แล้วหัวนี่
ครับผม
สิลงอันนั้นเลย
ลงเสาติปู่
ลงเสาครับผม
ตั้งเสาครับผมเนาะ
สร้างหม่องเก่าบ่ครับปู่
แม่น
โอ้ เลิกเก่าออก
เพียงแต่ถัดมานิดนึง ครับผม
จัดเบิ่ง
ครับผมปู่
วางศิลาฤกษ์มื้อใดก็สิฮ้องหั่นล่ะ
ครับผม
ครับผม
คือว่าเก้า คือว่า 83ครับผมปู่ ถือบ่บ้านบ่ปู่
บ้านอันนี้มันบ่ค่อยถือ มันบ่มีผู้ขาย
ครับผม
เขาเจ้าก็ถืออยู่ ผู้ออกไปซื้อพัน มันบ่มีผู้ใดเข้ามาขาย
ครับผม
อ๋อ ครับผม
ขายก็เรือก็ฝากก็ไปซื้อ ถือผู้ละพันสองพันผู้หญิงอะนะ
ครับผม
มีแต่บ้านอื่นมาเอา
ครับ
มันเป็นจังซั่น
ครับผม
นี่หนึ่งมาแบบพระสองวัดบัดนี้ พระปล่อยนี่
ครับผม
อายุก็ปล่อยมันก็ มันเอาไปมาครับ 2 วัน มันจะแยกโยมเราไป
ครับผม
ครับผม
ได้
ก็ยังปู FC เพิ่นกามีผู้โชคดีกันอยู่หรอกครับปูเนาะ
เออสาธุน้ำละ
ผม
ขอให้โชคให้มานต่อไปเบิดสู่คู่สู่คนนั่นล่ะ เป็นไอ้ปู่ก็สิเป็นคนเบิ่งคนแย่งอยู่นี่แหละก็ฝากมาโอนมาให้สร้างให้สาปู่ก็สิเบิ่งเป็น คนเฮ็ดคนสร้างให้โยมเบิ่งได้เห็นแน่นอนงอลังคังหัน
แม่นอยู่ครับผม
เอางามคักแล้วก็แล้วกันล่ะ
ครับจัง FC
เออ
ที่
ติดตามไปติดตามนี่แหละช่อง
ครับผม
นี่แหละ จะเรียก ให้ญาติโยมได้ โชคได้หมานแล้วฝากมาโอนมาช่วยสร้างหอระฆังให้มันแล้วมันดี นี่เดี๋ยวเพิ่นเป็นสายบุญให้ หลวงปู่หลวงตาเพิ่นล่ะที่เพิ่นมานี่ก็ได้เพิ่นซอย สาธุท่านน้ำเพิ่นน่ะบ่ได้อันนั้นดอกก็ได้น้ำพวก เพิ่นนี่ล่ะ
นี่ครับผมเนาะที่เหลือครับผม
ระเบิ่งระวังหลังเทือมันก็ของธรรมดาเทือมัน
8
จังมันก็จังเทือ
ก็มี FC ส่งเงินมาตั้งแต่
นี่ครับ
วังก่อนได้บอกอยู่มือสองมือแล้วปูก็มีอยู่ กะ บัดนี้ก็ได้สิมาตามแนวทางจากปูกันต่อซึ่ง
ครับผม
ปูกะ
วันนี้เดี๋ยวปูครับผมวันนี้เดี๋ยวครับผม
ว่าสิให้เว้าพร้อมบ่เฮ้ย ย่านมันบ่คักนะ
เอาลองเบิ่งครับผมปูเนาะ
เบิ่งซื่อๆ
เอาคร่าวๆไปก่อนครับผม
ครับผม
เอา2กับ7เอา
ครับผม
เอาเขียนครับผมเนาะ
อ่า
2 กับ 7 2กับ 7ครับผมเนาะ
อย่าเว้าอันนี้บ่ทันได้ตกลงจับคู่ให้เด้อ
2กับ7นี่เป็นเลขวิ่งไปก่อนเนาะปูเนาะ
โอ้ยอยากเรียกวิ่งเรียกหยังแล้วมันอยู่ตรงกันแล้วเราเว้าง่ายนะ
ให้มา
อ๋อ2
เดี๋ยวสิให้โลดมันย่านมันนั่นนะเนี่ย
กับ นะครับผม
เอาตามปูด้วยครับผมเราจะปูครับผมเนาะให้ปูมั่นใจครับผมก่อนก็ได้
ว่าตรวจเลยมัน
ว่าเด็กถูกนี่ มันสินหรอกปู
จุดยังไงก็ได้สิหน่อยจุดโลดมันบ่ท่าหาคู่หาค่ายยากหรอก ติดเทียนคือกับฟ้าโลดคอยบ่ให้
ครับผม
ไปฟ้อนล้อมอ้อมคือเพิ่นน่ะ
ครับผม
ห้องมากก็เอาโลดแนว บ่ยากแต่ว่าไปฟ้อนอ้อมฟ้อนแอมอยู่สั่งอะ
ปูครับผมผมถามสร้างปูคือว่าเป็นเพิ่นคือว่าอันปูให้คักนะครับผม ถามสร้างนี่ไหมครับผม
ก็ให้คักกันเด้
83ครับผมเนาะ
เขียนให้เบิดเลยแล้วเล่ากันเลยแล้ว
เพิ่นก็ถือเด้สร้างเพิ่นถือ
แล้ว แล้ว
เอาเงินให้20,000พุ่นละค่าหัวลงไปเอาไปซื้อบ่
ครับผม
ครับผม แล้วปูผมถามพอสุดนะครับ เพิ่นว่าอันปูบิณฑบาตไปบอกเบิดเลยครับผมมันบอก 83
เออบอกเบิดเลยเขียน
บอกเบิดบ้าน
ในเบิดเลย
บอกเบิดบาท
บิณฑบาตครับผมเนาะ
ได้เลย
บอกเบิดบาท
ก็ใช้บ้านเฮาเนาะสิได้เรียกลูกเนาะ ผู้เขา ตอนเรียกผู้เด้อก็เคยซื้อเคยมาอยู่ก็
มีที่ปูครับผม
ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะ
มีเหล็กวิ่งมาปูนี่
2กับ7มาครับปู
2กับ7
ให้ไปก่อน2กับ7ตัวถ้าจับคู่ให้
เนี่ยมือบ่อยากจับมันเลยทำจับนั้นมันนั่น
ครับยามันดังมันอันแต่ว่าให้ปูเพิ่น
บ่ย่านดังย่านมันเฮาบ่ทันได้คิดเบิ่งครับ
อ๋อ
เอาจับมาก็จับเอา
ครับผม
เอาครับผมครับ
คร่าวๆก็ได้ปู
จับเลยครับผมเนาะ
ตัวเดียวแล้วบ่เอา
วิ่งให้วิ่งนั่นล่ะ
วิ่งนี่เข็นวิ่งวิ่งแล้ว
2กับ7นั่นล่ะ
2กับ7ครับผมเนาะวิ่งครับผมวิ่ง2กับ7ครับผม
3ตัว472
ครับ
4
472
72ครับ
เอาให้สามตัวเล่นมาค่ะเนี่ย
ให้สามตัวละ
เอา
72
ครับ72
74เท่านั้นพอ
เขาคือเข้ากันนะเนาะบาทนี้ไม่ต้องกลับเลย
74
เขาก็เรียกว่าสุด
72อ๋อกลับไปกลับมานะครับเนาะ
เราบุกลับแล้วเมื่อกี้นี้ก็ยังบุกลับพอดีตาม
เนาะ
ตามตรงๆครับผม
คือเขาเน้นไปเลย
นั่นแหละกาตัว72หันโลด
กาเลย
กาตัว72
กาวงกลมเลยเออกาตัว72เลย
โอ้แสดงว่าปูเน้นเลย
72ครับผมเนาะ
เอาอีกแล้ว
ว่าพาไปหาเสือเลย
พิจารณาเด้ออันนี้ก็ได้
ครับผมพิจารณานะปูเนาะ
อันนี้แต่ว่ามันยังบ่อันนั่นแต่ว่า
วิ่ง
อาลาก็ปล่อย
2กับ
ตัวนี้ล่ะว่าไง
ครับผม
472
แม่นในกับกั้นกล้องกับปล่อยตัวนี้นะปูเนาะ
ลาอย่าเฝ้าเอา
74
ครับผม
72ครับผม
ลางเงินหาก็แปดหรือหลัง
เอาปูให้วิ่ง
เอาอีกบ่
เฮ้ยเขาว่าน่ะลางหาก็แปดวิ่งหาก็แปด
74 72บนอย่างเดียว
เนาะครับผม
ปูให้ทั้งบนทั้งล่าง
ล่าง5กับ8บน2กับ7ครับผมเนาะ
ครับครูปู
กูก็หาแปดเลย
58เลยอ๋อครับผม
ตัวเดียว บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวเน้นเน้น
ล่างหากระเปียดที่ครับปู
ล่าง5กับ8
จับคู่ให้หาแปดนะปูเนาะ
58ตัวเดียวเลยครับ
58แขนแขนนี่พี่น้องชม
โอ้ครับผม
หาแปดหาเจ็ดแล้วก็ว่า
ครับผม
มันก็ไปนี่มันสิปั้นกันอยู่นะ
ครับ
กันมาปู
หาแปดหาเจ็ดไปแล้ว
58 57
หาเจ็ดมีอีกบ่พหัส
แมนแมนสองคู่58 57
ปัญหาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้ตัวหนึงไปตัวหนึงเนาะหามันดังมันนั่นเนาะ
58 57ครับผม ล่าง
อันนี้ก็ซ้ำข้าวข้าวไว้นะ
หาขนาดข้าวๆนี่นี่
ข้าว
เปล่าเลยเนาะ
ก็ฟังเบิ่งว่าอาจารย์อะไรมันสิมาคือบ่
อ๋อครับผม
ปล่อยไปสิปล่อยก็มัน
นี่ครับ
ยังให้พิจารณาเบิ่งซะก่อนเด้อ
ครับผม
เราฟังเลข
มาปูคุณปล่อยปล่อยก่อนหมูเลย
ทูบนำ
บน
เลขทูบ
กับฟังเด็กถูกคนเนาะปูเนาะ
นำ อืม
ฟังเด็กถูกน้ำ
แต่ว่าคำพ่อจับลอตเตอรี่เลยก็จับโลด
58 57ครับผมเนาะ
58
ล่างวิ่ง5กับ8ครับผม บนวิ่ง2กับ7ครับผมเด้อ
โอ้งามฟ้าไปหาจอลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะเด้อ
นะครับ
แม่น
472 เม็ดเดียวครับผมเนาะ
สามตัวบน
ตัวเดียวครับผม แล้วก็
58
58 57
7447โลดหรอ
ครับผม
คุณปู
กันบอก72ลงมา74เนาะปูเนาะ
แม่น
กันบอก58ก็มาหา7ทันทีเนาะปูเนาะ
แม่น
มีอยู่สำนีตรงตรง
ฉะนั้นแล้วก็รอเลขถูกนะครับผมว่าจะตรงกันไหม
บางทีใส่ตัวกันแล้วมันแตะแปลกกันบอกว่ามันสิขยับออกจากกัน
ครับผม
ครับผม
อืม
ๆสำหรับคลิปนี้เดือนสกาวขอตัวลาไปก่อน
ล่าเหรอเต้
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ล่าเร็วแท้
สวัสดีค่ะ
มันล่าเด็ดดิ
ครับผม FC แคปหน้าจอไว้
นี่ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผมนี่ครับผม
ตาซ่อนเดือนสกาวด้วยเด้อ FC ของ
คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม
กับวาสนาน้ำ
ล่าง 57 58ครับผมเนาะ เน้น58ครับผม บน 472ครับผมเด้อ7472ครับผม
นี่ซี่
ตามนี้ครับผม
ก่อนหน้านั้นก็
ตามนี้ครับผมเนาะ
มันสิมาหาปูแล้ว บัดนี้มี
นี่ครับผม
เจ้าทั้งกรุงเทพ เพิ่นติดต่อผมมาว่าขอเบอร์โทรปูโทรปูโดยตรงว่า
ครับ
เป็น
เอาครับผม
เจ้าภาพร่วมเพชรทางหอระฆัง
เอารหัสเลขบัญชีเฮาเนี่ยบาท
เลขบัญชีเลขบัญชีปู ปูปูปู ปูครับ
บ่เผยแพร่นี่นะ
เลขบัญชีเลยปู
เก็บแปะไว้
เอาเบอร์โทรสิ
ครับผม
ปูปูปูครับเลขบัญชีปูเดี๋ยวครับผม
เอาก็อยู่พุ่นแล้วเนาะเดี๋ยวไปเอา
เออป้าไม่ชิมนำ
เลขบัญชีปูนะครับผม
ครับผมเพราะว่า FC งวดที่แล้วหันพี่ตลกไม้ที่
ผมเนาะ
เขาเจ้าก็ส่งผมมาวันนี้ว่าจะไปบุโทษน้ำมีนะ
ครับผมเด้อแคปหน้าจอครับผมเนาะ
บ่ได้เอาลงในนี่
ถ่ายเลขบัญชีจะเข้าครับผมเนาะ นี่ครับผมปูเริ่มแบบเลขบัญชีครับแป๊บหนึ่งครับผมเนาะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับเพราะว่าปูกำลังสั่งหอระฆังครับผมเนาะ นี่ครับผมหอระฆังเก่าแล้วครับผมเนี่ย
เลขบัญชี
หอระฆังเก่าแล้ว
ฟังคือเก่าแล้ว
ครับผมปู
ครับผม
เลขบัญชีปูเอาครับผมเนาะ
บัญชีอะ
บ่ได้บัญชี
พระบัวลา
เขียนตัวใหญ่ในตัวเก่า
02000
ให้เดี๋ยวกลับเขียน
200 511
511
374
เงินน้อยก็เสียกาสิเอาแล้วไว้นะ
33
นี่ครับผมเนาะ เลขบัญชีปูครับผมนี่ครับผมแคปหน้าจอครับผม
จะส่งมาเท่าใดนั่นกับบ่ทราบคือกันแต่ว่าจะเป็นว่าเป็นเจ้าภาพร่วมสร้างหอระฆัง
เพิ่นส่งมาเท่าใด
ก็ได้อยากได้เบอร์โทร
สาธุย่อมือนำ
คลิปนี้ก็มีหลายช่องครับผมเนาะก็อาจจะดังแน่ครับผมเนาะ
ปูตัวมา
ก็บ่เป็นหยังครับผม
อ๋อนี่เอานี่เอานี่เพิ่นเนี่ยรหัส
นี่ครับ
ตัวยิ่งแง่ เอาธนาคารอิหยังเกาะปู
ธ.ก.ส.
ต้องเบอร์นี้
ครับผม
เอาหมายเลขบัญชีปูแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
ซอสลาหรือซอเสียล่ะ เอา
ธ.ก.ส. เอาครับผมนี่ครับ
เอานี่
เลขบัญชีปูครับผมนับถึงบ่ล่ะนับนู่นล่ะ12ตัวบ่
2 4 6 8 10 12
นี่ครับผมแคปหน้าจอครับผมนี่ครับผมแคปหน้าจอเลย
อ่าน
นี่ครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม
2 0 2 0